โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย เสนอ ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลปีที่สาม จัดทำโดยคุณครูนงนุชช่วยเรือง สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกในหน่วยที่สองนะคะลูก สำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยรอบรู้ปลอดภัยนะคะ แต่ก่อนจะเรียนเราจะต้องมาออกกำลังกายกันก่อนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาออกกำลังกายพร้อมกันค่ะลูกมาเลย
ครูโบมาแล้วจ้า วันนี้ครูโบมีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เพลงดอกไม้กับตะวัน เป็นเพลงที่ครูโบชอบมาก และเชื่อว่าเด็กๆก็ชอบเช่นเดียวกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ
โอ้เจ้าดอกมะลิเจ้าตื่นหรือยัง
จากคุณดวงตะวันฉันกำลังผลิบาน
ดอกกุหลาบเจ้าเอ๋ยตื่นเช้ารังเคยเช่นกัน
จากคุณดวงตะวันฉันดื่มน้ำค้างวันใหม่ ดวงตะวันดวงตะวันทักทายดวงตะวันทักทายดอกไม้แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทายดอกคุณนายตื่นสายท่านไม่เคยทักเลย
โอ้เจ้าดอกมะลิเจ้าตื่นหรือยัง
จากคุณดวงตะวันฉันกำลังผลิบาน
ดอกกุหลาบเจ้าเอ๋ยตื่นเช้ารังเคยเช่นกัน
จากคุณดวงตะวันฉันดื่มน้ำค้างวันใหม่ ดวงตะวันดวงตะวันทักทายดวงตะวันทักทายดอกไม้แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทายดอกคุณนายตื่นสายท่านไม่เคยทักเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะ เพลงและท่าทางสนุกเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ครูโบจะมาแนะนำท่าสดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเพลงนี้มีท่าทางประกอบอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นที่เสียงดนตรีก็เท้าสะเอวแล้วก็ย้ายสะโพกค่ะเด็กๆ ยิ้มไป ย้ายสะโพกไป ยังมีความสุขนะคะ หลังจากนั้นโอ้เจ้าดอกมะลิเด็กๆเอา นี่เขาเรียกว่าอันนี้ข้อมือตรงนี้นะคะสองข้าง แล้วก็โยกครั้งที่หนึ่งโยกครั้งที่สองยกขึ้นด้วยนะคะ ยกขึ้นด้วยแบบนี้นะ อ่าเก่งมากค่ะ โอ้เจ้าดอกมะลิ ตื่นกวาดมือลงไปแบบนี้ แล้วเอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตื่นหรือยัง อ่ะอีกครั้ง เจ้าตื่นหรือยัง แบบนี้นะคะ ต่อไปจ้า คุณดวงตะวันทำแบบนี้เลยค่ะ ฉันกำลัง ผลิบาน บานขึ้นไปข้างบนแบบนี้ อีกครั้งนะคะ จ้าคุณดวงตะวัน ฉันกำลังผลิบาน ต่อไปซ้ำดอกกุหลาบ เจ้าเอ๋ยสองครั้งนะคะ ตื่นเช้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ดังเคย เช่นกัน จ้า คุณดวงตะวัน ฉันดื่มน้ำค้างวันใหม่ อย่าลืมย้ายสะโพกไปด้วยนะคะ ต่อไปดวงตะวัน ดวงตะวันทักทายชูมือขึ้นแล้วแกว่งไปข้างบนแบบนี้ค่ะ ดวงตะวันทักทาย ดวงตะวันทักทายดอกไม้ แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทาย ดอกคุณนาย ตื่นสาย ท่านไม่เคยทักเลย เป็นอย่างไรบ้างคะ ท่าทางไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ท่าทางประกอบเพลง ดอกไม้กับตะวัน วันนี้ครูโบนำมาฝากเด็กๆ มีความสุขกับกิจกรรมเคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูโบขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สาระที่ควรเรียนรู้ในหน่วยรอบรู้ปลอดภัยนะคะ มาดูกันค่ะลูกว่าลูกต้องเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ วันที่หนึ่งค่ะ เรื่องการประเมินภัยรอบตัว เมื่ออยู่ในสถานที่และสถานการณ์ต่างๆค่ะ วันที่สองเรื่องภัยพิบัติต่างๆ ได้แก่อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย วันที่สามเรื่องการระวังภัยอัคคีภัย การดูแลช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ วันที่สี่เรื่องการสำรวจจุดอันตรายในโรงเรียน และสถานที่ต่างๆที่เด็กอาศัยอยู่ รวมถึงการปฏิบัติตัวเพื่อให้พ้นภัย วันที่ห้าเรื่องการปฏิบัติตน เพื่อการป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นกับเด็ก เมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะ และอยู่ห่างผู้ปกครองนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ให้เราปลอดภัยนะลูก เรามาเรียนรู้กันได้เลยค่ะลูก เรามาดูสถานที่แรกนะคะที่ทำให้เราอาจเกิดอันตรายได้นะคะลูก ก็คือในโรงเรียนค่ะ หากเราเล่นผิดวิธีนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เช่น ของเล่นติดคอ เรานำของเล่นเข้าปากนะคะ ไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะคะ เพราะมันไม่ใช่ของกิน แต่มันเป็นของเล่นนะคะ เราควรจะเล่นโดยไม่นำเข้าปากนะคะลูก อีกอย่างก็คือการแย่งของเล่นกันหรือปาของเล่นกันนะคะ เวลาโกรธแล้วก็ทะเลาะกันนำของเล่นมาปาใส่กัน ไม่ควรทำนะคะเด็กๆ เราควรจะเล่นกับเพื่อนด้วยความระมัดระวัง แบ่งของเล่นของด้วยกันนะคะ ไม่ควรปาเพราะหากโดนร่างกายเนี่ยของเพื่อนเนี่ยก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ลูกนะคะ เครื่องเล่นสนามก็เช่นเดียวกันนะคะ เครื่องเล่นเนี่ยอาจทำให้เด็กๆเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ หากเราไม่ระมัดระวัง บางครั้งเราอาจจะเผลอกระโดดลงมา หรืออาจจะเล่นกันเพื่อนอาจจะผลักทำให้เราตกลงมาจากของเล่น ทำให้เราเกิดการบาดเจ็บนะคะ ขาหักแขนหักได้ เพราะฉะนั้นการเล่นเครื่องเล่นก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะลูก ไม่ฉะนั้นลูกก็อาจเกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อมาก็คือการวิ่งขึ้นลงบันไดค่ะ จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เวลาเราขึ้นลงบันได เราควรจะเดินนะคะ แล้วเอามือจับราวบันไดนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเกิดอุบัติเหตุตกลงมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เราเป็นไงคะ ได้รับบาดเจ็บนะคะ ทางร่างกายนะคะ ต่อมาก็คือมาดูเครื่องมือที่อาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆ มาดูค่ะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีดนะคะ แล้วก็ของมีคมต่างๆนะคะ มีดคัตเตอร์ เลื่อยนะคะ แล้วก็เป็นไงคะ มีดทำอาหารนั่นเอง เด็กๆใช้ได้ค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าลูกไม่ระมัดระวังนะคะ ก็จะทำให้ของมีคมเหล่านี้มันบาดมือลูกนะคะ อาจทำให้เกิดบาดแผลนะคะ บางคนเนี่ยเป็นเยอะๆ ก็จะต้องไปโรงพยาบาล ให้คุณหมอเย็บแผลให้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ของมีคม ลูกก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ลูก แล้วลูกก็จะไม่เกิดอันตรายนะคะ เครื่องมือที่อาจทำให้เกิดอันตรายนะคะ ก็คือไฟฟ้านั่นเองค่ะ ไฟฟ้ามีประโยชน์นะคะ แต่ก็มีอันตรายถึงชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูว่ามีอันตรายอย่างไร อาจจะเกิดไฟรั่วโดยที่เราไม่รู้ แล้วตัวเราของเราเปียกนะคะลูก แล้วเราก็ไปเป็นไงคะ เสียบปลั๊กไฟนะคะ ทำให้ไฟช็อตหรือว่าไฟดูดเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัวเปียกเราไม่ควรใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าชนิดใดก็ตาม มันเป็นอันตรายอาจถึงแก่ชีวิตได้นะลูก เพราะฉะนั้นปลั๊กไฟเด็กๆไม่ควรเสียบปลั๊กไฟด้วยตัวเองนะคะ ควรจะให้ผู้ปกครองทำให้นะคะลูก ให้พ่อแม่คุณตาคุณยายหรือใครก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่ทำให้เรานะคะ เด็กๆไม่ควรทำด้วยตัวเองนะคะลูก เมื่อกี้เด็กๆได้รู้ถึงอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าแล้วนะคะ ทีนี้มาดูอันตรายจากไฟค่ะ ไฟเช่น เตาแก๊ส กองไฟ เทียนไขนะคะ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นหากเราไปเล่นนะคะ มันก็จะทำให้เป็นไงคะ ไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ได้นะคะ เกิดหรือเราเรียกอีกชื่อนึงก็คืออัคคีภัยนั่นเอง เด็กๆไม่ควรเล่นไฟนะคะ เพราะมันเป็นอันตรายนะคะ จะทำให้เกิดความเสียหายที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเข้าใกล้นะคะลูก เครื่องมือที่อาจเกิดอันตรายอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะคะ อย่างเช่นบ่อน้ำ อ่างน้ำ สระว่ายน้ำ หรือว่าพวกน้ำดื่มนะคะ มาดูว่าอาจเกิดอันตรายได้อย่างไรนะคะ ถ้าเราลงไปเล่นน้ำโดยที่เราไม่ระวังตัวนะคะ บางทีอาจจะเกิดอันตรายจมน้ำได้นะคะลูก การดื่มน้ำก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้เราสำลักน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะอาจเกิดอันตรายได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง ดูแลตัวเองนะคะ รู้จักดูแลตัวเอง ป้องกันไม่ให้ตัวของเราเนี่ยเกิดอันตราย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของภัยพิบัตินะคะลูก ซึ่งมีภัยพิบัติสามชนิดด้วยกันที่คุณครูจะให้รู้จักนะคะ อย่างแรกก็คืออัคคีภัย อัคคีก็แปลว่าไฟ หมายถึงภัยที่เกิดจากไฟนะคะ ก็คือไฟไหม้นั่นเองค่ะลูก เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ เราจะต้องโทรศัพท์แจ้งหน่วยที่มาดับไฟหรือดับเพลิงนะคะ โดยหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ หนึ่งเก้าเก้า นะลูก แจ้งเหตุด่วนไฟไหม้นะคะ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับไฟของเราหรือดับเพลิงของเราเนี่ย ก็มีถังดับเพลิง ในถังดับเพลิงก็จะมีก๊าซไนโตรเจนเหลวนะคะ ลูกบรรจุอยู่ แล้วเราก็ ก๊าซนี้ก๊าซชนิดนี้ก็สามารถใช้ในการดับไฟค่ะลูก และก็มีรถรถดับเพลิงนะคะ เป็นรถที่ฉีดน้ำ ข้างในจะมีน้ำบรรจุอยู่นะคะ เขาก็จะใช้สายยางต่อเข้าไปฉีดดับไฟนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักกันแล้วนะคะ ภัยพิบัติ ชนิดที่สองนะคะ ก็คืออุทกภัยค่ะลูก คือการเกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ เมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมนะคะ เราจะโทรแจ้งในหมายเลข หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะคะ เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมาช่วยดูแลเรานะคะ อุปกรณ์ที่เราจะเห็นเมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมก็คืออุปกรณ์ชูชีพนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพ ห่วงยาง เรือยางนะคะ เราจะมีถุงที่ใส่กระสอบที่ใส่ทรายเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้ามาในบ้านได้นะคะ ภัยพิบัติชนิดที่สามนะคะ ลูกก็คือวาตภัย การเกิดลมพายุนั่นเองนะคะ เมื่อเกิดพายุพัดหมุนนะคะ หรือเกิดลมพัดแรงทำให้บ้านเรือนของเราเสียหายนะคะ เราจะต้องโทรศัพท์แจ้งไปยังหมายเลข หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ เขาก็จะมาช่วยเหลือ เปลี่ยนกระเบื้องหลังคา ช่วยตัดโค่นต้นไม้ เพราะต้นไม้อาจจะล้มได้นะคะ เราไม่ควรอยู่ใต้ต้นไม้หรืออยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เด็กๆก็ควรอยู่ในที่อยู่ในที่ปลอดภัยก็คือในบ้านนั่นเองนะคะ และก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับเรา การปฏิบัติตนนะคะ เมื่อได้ยินเสียงเตือนภัยนะคะ การดูแลช่วยเหลือตัวเองเมื่อมีเหตุไฟไหม้นะคะ เราจะต้องทำอย่างไรคะ เราจะต้องรีบพาตัวเองออกจากสถานที่นั้นนะคะ ไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะ เราเพราะมีหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญทำอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปวุ่นวายไปเกะกะเขานะคะ หากมีเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ย เราต้องรีบออกจากบ้านทันทีนะคะลูก เพราะอาจเกิดอันตรายกับเราถึงชีวิตได้นะคะ วันที่ห้านะคะ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ห่างจากผู้ปกครองในสถานที่สาธารณะนะคะลูก อันดับแรกที่เด็กๆจะต้องปฏิบัติก็คืออยู่ห่างจากคนแปลกหน้านะคะ คนแปลกหน้าก็คือคนที่หนูไม่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพูดคุยด้วยนะคะ ต่อมาก็คือ หากมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลก็คือมี คนชวนเราไปเที่ยวโดยที่เราไม่รู้จักเขามาก่อนนะคะ เราก็ไม่ควรไป เราควรจะมองหาคนช่วยเรา หรือมองหาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่นั้นมาช่วยเรานะคะ หากไม่มีใครจริงๆนะคะ เด็กๆก็ควรตะโกนให้เสียงดังเลยนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัติเมื่อไปอยู่ในสถานที่สาธารณะนะคะ ก็คือ ไม่อยู่ในที่ลับตาคนนะคะ เมื่อเกิดเหตุร้ายกับเราเนี่ย ก็จะไม่มีคนเห็นนะคะ คนก็จะไม่สามารถมาช่วยเราได้นะคะลูก เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตในสถานที่ที่อยู่รอบตัวเราด้วยว่าปลอดภัยกับตัวเราไหมนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ควรอยู่ห่างจากผู้ปกครองนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ เพราะหนูยังตัวเล็กอยู่นะลูกยังช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เช่นกันนะคะลูก ค่ะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนจบไปแล้วนะคะลูก ก็คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆนะคะ ซึ่งคุณครูแจกให้ผู้ปกครองไปแล้วทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันค่ะลูกนะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนที่หนูได้เรียนไปนะคะ เรื่องหน่วยรอบรู้ปลอดภัย เด็กๆได้เรียนรู้การวิธีปฏิบัติตนให้ตัวเองปลอดภัยนะคะลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของลูกด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้ก่อนจากกัน อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ หากไม่จำเป็นจริงๆนะคะ คุณครูขอให้หนูอยู่แต่ในบ้านนะคะ ป้องกันตัวเองไว้นะคะ ตอนนี้โรค ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็เริ่มระบาดอีกแล้วนะคะ เยอะมากเลยในเขตพื้นที่บริเวณใกล้เคียงของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนะคะ ฝากผู้ปกครองดูแลน้องๆ และก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ